นี่ครับลืมอารมณ์เมื่อกี้ไปเลยนะ
อยากกลับบ้าน
ตอนนี้เราอยู่ที่ BigC เปลี่ยนอารมณ์แล้วเดี๋ยวเราจะไปเล่นบ้านบอลกันบ้านบอลคนเยอะนะครับขอเปลี่ยนเป็นเล่นของเล่นหยอดเหรียญแทนแหมเตรียมเหรียญมาไว้เพียบเลยนะครับตอนนี้จะเล่นขับรถแล้ว โอ้โหโอ้โหนี่เลี้ยวพวงมาลัยไม่ได้หักพวงมาลัยนะหักแขนเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โหหมุนหมุนย่าแขนจะหัก ต่อไปครับยิงปืนครับ หนึ่งคน สองคนวันนี้ปุ๊บ กดด้วย ค้นหาและทำลายเกมเริ่มแล้ว ยิงครับยิงครับเอาเรายิงผิดเหรออ๋อต้องยิงเอเลี่ยน เดี๋ยว โอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนยิงโดนเพื่อนอีกแล้ว ปืนปืนปืน
เขาก็คือเย่
โอ้ ปืนปืนลูกปืน
ลูกเอาปืนหน่อยลูกเอาปืน
โอ้ได้ถังแก๊สอะไรมา
มาได้ทั้งแก้
เกมต่อไปนะครับบาสเกตบอลมา1 เหรียญ10 บาท
ถูกแล้ว
อ่ะกดสตาร์ทเลย ปุ้ง ลูกมันซ้อนกันนะครับ ไม่ลงแล้ว เอ้ยลงแล้ว
ใช้ขาเก่งด้วยไง
ครับ เอ้ยคะแนนไม่ค่อยเห็นนะครับแต่เราได้ตั้ง102คะแนน